แนะนำ amp ไว้เล่นในห้องงบ แปดพัน หน่อยครับโอ้ยเพียบเลยนะ นะคือคือไอ้งบ แปดพัน เนี่ยเว้ยสังเกตมาว่าเวลาเรา <coughs> เวลาเราตั้งงบตั้งงบเนี่ย ไอ้ไอ้พวกไอ้พวกแบรนด์ที่หรือว่าที่เขาทำขายเนี่ย แม่งโคตรรู้แม่งโคตรรู้เราเลยนะรู้มันรู้จักเรามากกว่าตัวเราเองนะ <laughs> นะอย่างสมมติว่า อย่างอย่าง เวลาคนตั้งงบเนี่ย ถ้าไม่มีเลยนะเว้ยเขาจะตั้งงบประมาณไม่เกิน ห้าพัน อย่างเงี้ยนะ อ่ะสี่สามพันสี่พัน แหมแบบอยากได้ดีหน่อยอ่ะอ่าก็จะอยู่ที่ประมาณหมื่นหนึ่ง อ่าหมื่นหนึ่ง ใช่ไหมคนเราเวลาตั้งงบหรือว่า step ต่อไปก็จะอยู่ที่หมื่นถึงสองหมื่นเนี่ยหมื่นปลายๆ พอมาสองหมื่นปุ๊บเนี่ย คนถ้าเกิดว่าคนคนที่ไปที่สองหมื่นอ่ะส่วนใหญ่จะกระโดดไปสามหมื่นละ กระโดดไปสามหมื่นสามหมื่นกว่า อะไรเงี้ย ถ้าเกิดถ้าเกิดเราเราเราถ้าเกิดเราเล่นเราเล่นอ่า ถ้าเราเล่นแบบตามกระแสตามกระแสสมมุติว่าถ้าเกิดว่าอันนี้พูดพูดพูดเสริมเลยนะแบบว่า เขาเรียกว่าละ ขยายคำถามให้มันไอตอบให้มันเยอะมากขึ้นอ่ะ ก็คือถ้าเกิดว่า step แรกเนี่ยห้าพันเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะไปพ้นที่ไม่ไม่พ้นที่ Frontman Fender อ่าโดยโดยส่วนมากอ่ะเสร็จปุ๊บพอ แปดพัน ปุ๊บเนี่ย พอ แปดพัน เนี่ยก็จะ ก็จะมาจบประมาณประมาณ Kantana มือสอง อ่านึกออกไหม Kantana มือสอง ถ้างบหมื่นกว่าบาท ถ้างบแบบ <coughs> ไปหมื่นกว่าเนี่ย พวกนี้ก็จะแบบเฮ้ยเอื้อมถึง amp หลอดนะพวกนี้ก็จะเล่นประมาณอ่า อาจจะ Blue Junior มือสองหรือว่า อ่า Vox เอ ซี สิบห้าหรือว่า เอ ซี สิบ อะไรเงี้ยหรืออาจจะเป็นพวกแบรนด์ <coughs> แบรนด์ที่ทำ amp หลอดที่ <coughs> ล่างๆ อาจจะเป็น Marshall บางรุ่นอ่า Marshall รุ่นที่มันเป็นหลอดด้วยแล้วก็เป็นอะไรอย่างเงี้ยมันจะมีรุ่นผมจำชื่อรุ่นไม่ได้ นะพอพอคนจะ กระเถิบไปสามหมื่นปุ๊บ สามหมื่นก็สามหมื่นหัวใจ reissue <laughs> ผมจะเรียกว่าสามหมื่นหัวใจ reissue คือสามหมื่นแบบอยากแตะ reissue แล้วอ่ะอยากแตะ reissue แล้วแบบอยากได้แบบ เอ่อ Dirac Reverb ไหมอ่ะอยากได้แบบ Princeton ไหมอะไรเงี้ยอ่ามันก็กระเถิบกระเถิบกระเถิบไป แต่ในความเป็นจริงหมายถึงว่า <coughs> ในในไม่ใช่ความเป็นจริงดิ ในช่องช่องของเลนราคาถ้าเราไม่เล่นตามกระแส mass อ่ะ คือถ้าเกิดว่าถ้าถามผมเนี่ยในถ้าถามคนอื่นเนี่ย ใน amp เล่นเป็นห้อง แปดพัน เนี่ยไม่พ้น Boss Katana แน่นอนแต่ถ้าถามผมเนี่ย ถ้าให้ถ้าให้แบบว่างบงบ แปดพัน แล้วก็เล่นในห้องเนี่ยอันดับแรกคือเราเล่นวัตต์วัตต์สูงไม่ได้ถูกป่ะ เราเล่นวัตต์เยอะไม่ได้เราก็ต้องเล่นวัตต์น้อยวัตต์น้อยหมายถึงว่า สิบห้าวัตต์สิบวัตต์ อะไรเงี้ยแต่ว่าเราเลือกเราเลือกที่ รุ่นที่มันให้ดอกลำโพงที่ดีประมาณหนึ่งคือเหมือนดีดีในในใน rate ราคานี้ว่าไอ้นี่ได้ได้เอาได้ได้เท่านี้ก็โอเคอะไรเงี้ยใช่ไหมแล้วก็ตัวถังดีๆหน่อยอะไรเงี้ยมันก็ ใน rate rate ราคานี้มันก็จะกลายเป็น อ่าก็เป็นพวก Roland Roland พวกเนี้ยได้ ตระกูล Roland ไอ Roland นี่หมายถึงว่า Roland อ่าที่เป็น dust cap เป็นอลูมิเนียมอ่ะจะเป็นพวกมือสองก็เอที่ผมเคยบ่อยๆพวก DAC เนี่ยจะเป็นดอกเดียวก็ได้ หรือจะเป็นสี่ดอกก็ได้ หรือถ้าจะเป็นรุ่นที่มันใหม่ขึ้นก็จะเป็นพวก เจ ซี อ่ะ Roland เจ ซี แต่ไม่รู้แปด แปดพันจะได้งบไหมมือสองอาจจะได้นะ ไอ้พวก เจ ซี เจ ซี ที่มันรุ่น อ่าคือคือไอ้ ถ้าเป็นถ้าเป็นรุ่นสูงอ่ะมันมันจะเป็นไอ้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  Jazz Chorus ใช่ไหม ไอ้ตัวตัวใหญ่มันอ่ะแต่ว่ามันจะเป็นใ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 นลายรุ่นพวกนั้นแต่ว่าตัวเล็กลงมานะแต่ถ้าให้แนะนำก็จะส่วนตัวผมก็จะชอบพวกนี้แหละไอ้ไอ้ไอ้ตัวที่ Roland ตัวนี้แหละ น่าเหมาะ เพราะว่ามันก็จะมันยี่สิบวัตต์เต็มเงี้ยไม่เกิน อะไรลักษณะเนี้ย นั่นแหละ